บ่อยครั้งที่อุบัติเหตุเกิดขึ้นบริเวณทางเข้าทางร่วมหรือทางหลักแบบนี้ บนทางด่วนและบนมอเตอร์เวย์ที่ผู้ขับขี่มักใช้ความเร็วสูงก็ต้องยิ่งลดความเร็วลงด้วยนะครับ วันนี้มีคำแนะนำในการขอเข้าสู่ทางร่วมและทางหลักดังนี้ครับ ก่อนอื่นให้สัญญาณไฟล่วงหน้าเมื่อจะถึงทางเข้าทางร่วมหรือทางหลัก รอให้รถที่ขับในเส้นทางตรงไปก่อน เมื่อแน่ใจว่าช่องทางขวาไม่มีรถ จึงค่อยเปลี่ยนช่องทาง อย่าทำแบบนี้นะครับ ไม่ขับรถริมไหล่ทาง คู่ขนานไปกับรถคันอื่น เสี่ยงอุบัติเหตุมากเลยครับ เมื่อเข้าช่องทางได้แล้วให้อยู่ช่องทางด้านซ้ายไปก่อน จึงค่อยเปลี่ยนไปใช้ช่องทางขวาครับ และถ้าคุณขับขี่ในเส้นทางหลักนะครับ เมื่อเจอรถเปิดไฟสัญญาณขอเข้าสู่เส้นทาง อย่าลืมลดความเร็วลง เพื่อเปิดโอกาสให้เพื่อนร่วมทางเข้าสู่เส้นทางหลักได้อย่างปลอดภัยด้วยนะครับ สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง